อ่ะพี่น้องคนอีสานเดี๋ยวมาฟังกันผมยิ่งฟังผมแม่งยิ่งขึ้นเดี๋ยวฟังนะ
นี่ขึ้นมาตอนนี้ไม่มีใครต้องการให้ด่านะคะพี่
งั้นมึงก็หุบปาก ถ้าเกิดมึงหุบปากกูจะเลิกด่าเข้าใจเปล่า
ไม่ค่ะคือพี่ต้องใจเย็นๆก่อน
มันควรจบที่พี่ค่ะ
เข้าใจว่าพี่แบบ
มึงหุบปากไอสัตว์ไม่งั้นคนอื่นโดนหนักไอ้เหี้ยแค่นี้พอ
ค่ะเขาจะได้รู้ว่าพี่เป็นคนยังไง
เงียบไป
เขารู้แล้วไอ้ควายไอ้
ค่ะ
ปากเก่ง
โง่
ยิ่งพูด
ชิบหาย
เง่า
มีเหตุการณ์ยิ่งไม่ดีขึ้นบอกให้คำพูดโง่
ใช่ค่ะ ยิ่งพูดเหตุการณ์ยิ่งไม่ดีขึ้นคำพูด
ยืม 500 ก็ได้
ไปเงียบ
โง่ๆอะ
น้อยๆหน่อย
ปากไปไอ้เหี้ย อีจมูกโตเงียบปากไป เบื่ออธิบายนะ
ผมว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมาหรอกพี่ไอ้พวกเหี้ยนี่มันโง่
ฟังหรอกพี่ จริงพี่มันโง่
มาติน เขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่จะต้องมา ต้องการคำขอโทษอะไรจากใครทั้งนั้นอะถูกไหม
อ่ะล่าสุดเจอติ่งของไอ้พวกคลับเฮาส์หรือเปล่าไม่รู้นะ เข้ามาแขวะผมหาว่าผมเกาะ หาว่าผมเกาะกระแส อย่างงู้นอย่างนี้ความหมายของเขาเกาะนะคงไม่ได้ไปเที่ยวเกาะหรอกมั้งเพราะผมถามอยู่ว่าในพัทยาตรงไหน นะครับ ผมถามว่าตำแหน่งที่อยู่พัทยาตรงไหนคงไม่ใช่เกาะหรอกมั้ง นะแต่ถ้าความหมายไปเที่ยวเกาะผมไม่ต้องขออภัยนะ แต่ถ้าความหมายของคุณว่าผมไปเกาะ หรือว่าอยากดัง เกาะข่าวดังอะไรเงี้ยผมไม่จำเป็นต้องเกาะก็ได้เพราะ TikTok ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้ว นะครับ แต่เรื่องนี้ผมต้องออกมาพูดนะ อยากดังหรือเปล่าที่มาเม้นแบบเนี้ยเป็นคนแรกเลยนะที่มาเม้นเนี่ย เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของผมภายในรอบปีนะที่มาเม้นแบบเนี้ย หายไปนานละพวกแบบเนี้ย ก็ถ้าอยากรู้จักผมให้มากขึ้นก็ทักมานะครับเฟซอ่ะ ผมก็อยากเจอตัวเหมือนกันนะครับพี่น้อง ใครก็ได้ที่รู้พิกัดนะครับ ช่วยคอมเมนต์หรือทักเฟซมาหาผมหน่อยนะฮะ หรือข้อความ ใน TikTok นี้ก็ได้นะครับ ใครพอจะรู้พิกัดของ คนที่อยู่ในคลับเฮาส์ที่ สิงสถิตอยู่ในพัทยาตอนนี้นะครับชั่วโมงนี้นะฮะ ใครรู้ตัวนะครับหรือว่ารู้ พิกัดหรือรู้จุดที่อยู่ ถ้ารู้ที่อยู่ได้เลยยิ่งดีนะครับ บอกผมทีด่วนเลยนะฮะ มันจะได้จบๆไปนะครับพี่น้องจะได้แบบสบายใจสบายใจนะฮะผมจะแบบให้เป็นจริงเลยนะครับไม่ต้องเสแสร้งกันเลยนะฮะ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยพี่น้องครับผม ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม ไงล่าสุด มาไลฟ์สดขอโทษพี่น้องชาวอีสานว่างั้นแต่ดูจาก ท่าทางและคำพูดของมึงอะ เหมือนมึงไม่สลดจริงอะ เหมือนมึงกำลังกลัวอะไรบางอย่าง ใช่ไหมมึงกลัวเขาลุมกระทืบมึงใช่ปะ สรุปมึงเริ่มกลัวแล้วใช่ปะ หรือว่า อึดอัดออกไปไหนไม่ค่อยได้หรือยังไง ถ้ามึงเจอคลิปนี้มึงช่วยมา คอมเมนต์หรือตอบอะไรกูสักอย่างได้ปะ คือกูคาใจกับมึงมากเลยว่ามึงอะ มี อะไรที่เกี่ยวกับ สมองมึงหรือเปล่า ที่ต้องมาทำให้ คนอีสานเขาเดือดร้อนหรือหัวร้อนอะไรกับมึงเขาไม่ได้หัวร้อนอะไรกับมึงหรอกเขาอยากกระทืบมึงจริงๆบอกเลยแล้วใครจะจบก็จบผมไม่จบนะฮะ ฝากไว้ด้วย